หลายคนที่ติดตามข่าวนี้นะครับมาหลายวันก็หวังที่จะให้มี ปาฏิหาริย์นะในส่วนของน้องมายด์นะครับที่หายตัวไปร่วมสามเดือนหลังจากที่เดินทางไปที่ประเทศโอมาน ครอบครัวเนี่ยรอคอยความหวังนะครับเพราะว่าติดต่อตัวของน้องมายด์ไม่ได้เลยและที่สำคัญนะครับ ลูกชาย ก็รอคอยแม่ที่จะกลับมาที่บ้าน ตลอดระยะเวลาที่ไปอยู่ที่นั่นนะครับก็ได้มีการวิดีโอคอลกลับมาพูดคุยบ้างส่งเงินมาให้ใช้บ้าง นะแต่การเดินทางไปอยู่ที่นั่นกับเขาก็คือเขามีแฟน สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนหลายคนเตือนบอกว่าแฟนของน้องมายด์เนี่ย เกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดคือเป็นเอเย่นค้ายารายใหญ่ นะและ เดี๋ยวจะไป ไปเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับว่าวีรกรรมของ แฟนหนุ่มของน้องมายด์เนี่ยที่เพื่อนได้มีการออกมาแฉเนี่ย โหดเหี้ยมขนาดไหน แม้ว่าวันนี้นะครับจะมีรายงานข่าวออกมาอย่างไม่เป็นทางการจากคนในพื้นที่คือที่โอมานคือคนไทยที่อยู่ในโอมานเนี่ยนะครับบอกว่าน้องมายด์เนี่ยเสียชีวิตแล้ว โดยตำรวจโอมานเนี่ยนะครับพบร่างของหญิงสาวนะครับซึ่งถูกเผา อยู่บนภูเขา เพื่อนในพื้นที่ของโอมานน่ะเขาซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเชื่อแหละว่าคือน้องมายด์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับย้ำว่าวันนี้ผมได้คุยกับพี่เอสคือผอ.มูลนิธิปวีณาหงสกุลซึ่ง ครอบครัวของน้องมายด์ไปขอความช่วยเหลือ ขอให้รอการตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมาอย่างเป็นทางการก่อน เพื่อความที่เพื่อความถูกต้องและแม่นยำนะครับเราลองไปไล่เรียงไทม์ไลน์ดูนะครับคือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับพ่อแม่และก็เพื่อนนะครับของน้องมายด์นะครับมีการเข้าพบกับคุณปวีณา นะน้องมายด์เนี่ยมีอายุ ยี่สิบเก้า ปี นะครับแล้วเธอก็มีสามีเนี่ยเป็นหนุ่มบังคลาเทศ ไปอยู่กินกันที่โอมานครับ ปรากฏว่าพ่อแม่ของน้องมายด์บอกว่าลูกสาวเนี่ยขาดการติดต่อไปสามเดือนเลยติดต่อไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง เพื่อนเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย นะครับลูกสาวตนเองเนี่ยถูกสามีบังคับให้เสพยาครับและทำร้ายร่างกายสาหัส นะจนเกือบจะพิการอ่ะคือมือเนี่ยหงิกงอเลยเดินกระเพกหน้าตาบวมช้ำ พูดจาแทบฟังไม่รู้เรื่อง เหมือนไม่ตายก็ต้องพิการ ขณะที่สามีเนี่ย ถูกตำรวจโอมานนะครับจับกุมในคดียาเสพติด เพราะเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดครับ ถูกจับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ หลังจากที่สามีถูกจับเนี่ย เพื่อนๆก็ติดต่อน้องมายไม่ได้ และสามีก็ปิดปากเงียบนะครับครอบครัวก็บอกว่ามันสามเดือนแล้วจริงๆก็ก่อนหน้านั้นอีกที่ติดต่อกันไม่ได้นะครับเขาก็บอกว่าเขาก็เผื่อใจไว้แล้วแหละนะเผื่อใจทำใจไว้แล้วนะอยากจะให้มูลนิธิเนี่ยช่วยติดตามหาลูกสาวไม่ว่าจะเจอในสภาพไหนเนี่ยก็ขอให้ช่วยส่งกลับมาบ้านเกิด ส่วนคนเป็นตาเป็นยายเนี่ยก็สงสารหลานนะครับก็คือลูกชายของน้องมายวัยสิบขวบนะเป็นเด็กพิเศษเรียนอยู่ป หก นั่งมองเครื่องบินครับพ่อแม่ของน้องมายบอกว่าหลานเนี่ยนั่งมองเครื่องบิน ผ่านบ้านนะบินผ่านบ้านทุกวันบอกว่ารอเมื่อไหร่แม่จะกลับมา เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะลองไปดูบรรยากาศนะครับที่พ่อแม่ของน้องมายเข้าพบกับมูลนิธิปวีณาครับ
ก็ก็จริงๆแล้วตอนนี้เมื่อเช้าเนี่ยเดี๋ยวคุยกับท่านผู้บัญชาการ พลตำรวจตรีสุรพันธ์แล้วนะท่านกำลังดำเนินการให้ส่วนกระทรวงการต่างประเทศก็ประสานกับท่าน ผู้อำนวยการนะคะแล้วก็ ทางกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศแล้วกระทรวงการต่างประเทศก็ติดตามติดตามให้แล้วก็ทราบเรื่องแล้วนะคะเขาประสานสถานทูตอยู่นะเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้เนี่ย ไม่เกินวันพรุ่งนี้วันจันทร์ใช่ไหมวันอังคารพุธเนี่ยน่าจะทราบเพราะว่ากระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ก็จะประสานกับทั้งตำรวจที่ที่โอมานทันทีนะ เขาก็บอกว่า ลูกสาวนะคะชื่อน้องมายเนี่ย ก็ เดินทางไปทำงานที่ประเทศโอมานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะซึ่งการเดินทางไปทำงานเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาเงินมาส่งมานะสองเดือนครั้งอะไรเงี้ย ล่าสุดเนี่ยกลับมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก็ไม่ได้ ไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็กลับไปใหม่ แต่ว่าเท่าที่เพื่อนเนี่ย นะได้ทราบเนี่ยก็คือ ไปมีแฟนนะคะ อยู่ที่ประเทศโอมาน เป็นชาวอะไรนะ บังคลาเทศนะคะเป็นชาวบังคลาเทศ นะคะแล้วก็ พอหลังจากสามเดือนผ่านมาเนี่ย เพื่อนๆไม่สามารถจะติดต่อ นะ น้องมายได้คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยสงสัยว่าน้องมายหายตัวไปไหนแต่ก่อนที่จะหายตัวไปเนี่ย ทุกคนเนี่ยที่เพื่อนๆก็มายืนยันแล้ววันนี้ก็มีเพื่อนอีกคนที่เดินทางมาจากโอมาน เพิ่งบินมา ลงประเทศไทยเช้านี้เอง ก็มาให้ข้อมูลที่มูลนิธิปวีณาแต่เขาไม่ต้องการเปิดเผยตัวจริงเขานะคะเขาก็ แล้วก็ดิฉันก็ได้คุยกับ คนที่ ได้อยู่ประเทศโอมานเมื่อสักครู่นี้ โทรศัพท์วิดีโอคอลกันนะคะ ก็ได้ทราบข้อมูลลึกๆหลายๆอย่างก็คือว่า ผู้ชายที่เป็น บางเป็นชาวบังคลาเทศที่เป็นแฟนของน้องมายเนี่ย ก็ได้อยู่กินกับน้องมายแล้วก็ทำลายน้องมายมาตลอดนะคะจนกระทั่ง มีลักษณะที่แผลเต็มตัวมีร่องรอยการฟกช้ำนะคะตีกันตีเขาตลอดเวลาแล้วก็ แล้วก็ให้เสพยาบังคับให้เสพยานะคะ จนกระทั่งน้องมายเนี่ย น่าจะสุดท้ายเนี่ยเพื่อนเขาเห็นว่าลักษณะ มือหงิกไปหมดเลยนะคือมัน มันแย่แล้วอะเดินก็ไม่ค่อยไหวแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งณวันนี้ ใน แฟน บังคลาเทศเนี่ยนะคะก็ถูกตำรวจจับนะนะ ข้อหา ยาเสพติดนะ
ขณะที่วันนี้นะครับช่วง สิบหกนาฬิกาครับคุณปวีณาจะมีการพาครอบครัวของน้องมายไปที่กองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติพบกับพลตำรวจตรีสุรพันธ์ไทยประเสริฐผู้บังคับการกองการต่างประเทศและทีมงานตำรวจสากลไทย เพื่อให้ข้อมูลและขอให้ประสานตำรวจสากลโอมานติดตามตัวน้องมายโดยเร็ว โดยปวีณาเนี่ยนะประสานกับทางผู้อำนวยการกองการคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศกรมการกงสุลและนายมณฑลจันทร์สิรินะทูตชำนาญการกรมการกงสุลระหว่างประเทศ ทราบว่าขณะนี้เนี่ยก็มีความพยายามในการติดตามตัวของน้องมายอยู่ นี่นะครับก็เห็นว่าจะมีการมอบหมายนายเอกภาพหงสกุลผอ.มูลนิธิปวีณาพาพ่อแม่น้องมายเนี่ยเข้าให้ข้อมูลอีกที แน่นอนครับว่าคนที่ตามข่าวนี้เนี่ย ตั้งแต่แรกๆที่ในในกลุ่มเพื่อนของน้องมายได้มีการโพสต์ตามหาบนโลกโซเชียล พอตามหาแล้วไม่เจอ นะครับก็คือความหวังมันก็น้อยนิดอะ แม้ว่าตอนนี้ก็อาจจะยังมีความหวังอยู่เล็กน้อยๆนะครับแต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกว่าเพื่อนที่อยู่ในโอมานเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจแล้วแหละว่า คงจะเป็นน้องมายจริงๆ ที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม นะครับประเด็นสำคัญอย่างนี้ครับ เพื่อนของน้องมายนะครับมีการให้ข้อมูล นะครับคือเพื่อนคนนี้บางคนเนี่ยเขาก็กลับมาจากโอมานแหละเพื่อที่จะมาติดตามเรื่องนี้โดยเฉพาะเพราะเพื่อนเขาหายตัวไป นะครับเพื่อนเนี่ยเขาบอกว่ามายเนี่ยเริ่มแรกเลยนะครับตามไทม์ไลน์เนี่ยคือมายเนี่ยไปทำงานที่ร้านอาหารที่โอมานตั้งแต่ปีหกสามครับ ต่อมาเนี่ยไปรู้จักกับหนุ่มบังกลาเทศและอยู่กินกันแบบสามีภรรยา ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับไม่ได้เจอมายเลยครับมายเคยกลับมาไทยช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ด แต่ไม่ได้กลับไปเจอพ่อแม่ที่ลำปาง และก็ไม่ได้มาเจอเพื่อนๆด้วย จะติดต่อกันทาง Messenger และเห็นเวลาที่เขาโพสต์ Facebook เวลาที่เขาไปเที่ยวไหนเนี่ยทำอะไรเท่านั้นซึ่งเพื่อนหลายคนเนี่ยก็ได้ข้อมูลไม่เหมือนกันครับเวลาที่เขาไปไหนหรือว่ามาไทยเนี่ยเขาจะโพสต์ Facebook ในสิ่งที่สวยงามเวลาที่เขาไปเที่ยวที่ต่างประเทศหรือโพสต์รูปสวยๆเหมือนกับว่ามีความสุขกับสามี แต่ก็ไม่เคยมีใครเห็นหน้าของสามีเธอเลย จะเห็นแค่รูปจับไม้จับมือกันหรือถ้าลงรูปเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์เนี่ยแปะที่หน้าเท่านั้น กระทั่งตุลาคมปีหกเจ็ดครับ มายโพสต์รูปลงสตอรี่ ใน Facebook เป็นภาพที่เธอกำลังนอนให้เลือดอยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อนจึงถามว่าเป็นอะไร ถึงรู้ว่าถูกสามีทำร้ายครับแต่มายไม่ได้บอกอะไรมาก เหมือนกับมีความลับที่ไม่สามารถบอกใครได้ แต่สิ่งที่มายพูดก็คือสามีเป็นเอเย่นค้ายา เคยฆ่าคนมาแล้วสามศพ ถ้าวันหนึ่งตัวเองหายไปก็อาจจะเป็นศพที่สี่ ตนพยายามจะเตือนเพื่อนให้กลับบ้านดีกว่าแต่มายไม่เชื่อ โดยล่าสุดที่คุยกับมายนะครับประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมปีหกเจ็ด คือคุยกันในแชท เพื่อนบอกว่ามายเนี่ยแชทมาคุยขอให้ไปที่บ้านให้หน่อยนะที่ลำปางเนี่ยนะและส่งเอกสารส่วนตัวมาให้เพื่อจะไปทำวีซ่าเข้าอังกฤษ ซึ่งตนเองก็ได้ส่งไปให้ครับและเห็นเขาโพสต์ Facebook ไปเที่ยวเช็คอินไต้หวันและโพสต์อีกว่าเดี๋ยวจะกำลังจะไปที่อังกฤษต่อจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อมาอีกเลย ขณะในส่วนของเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เพิ่งกลับมาจากโอมานก็เล่าอีกนะครับบอกว่ารู้จักกับมายนานแล้วเพราะตนกับสามีก็อยู่ที่นั่น มายเนี่ยมักจะฝากซื้อของครับและตนก็จะนำไปส่งให้ที่ห้องพัก นะเพื่อนบอกว่าตอนเอาของไปส่งเนี่ยเจอมายถูกสามีบังคับให้เสพยาครับและถูกซ้อมทำร้ายจนไม่รู้ถึงความเจ็บปวดคือชินชากับความเจ็บปวดไปแล้วอะ มายใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเพื่อที่จะปกปิดร่องรอยการถูกทำร้ายตามตัว นะแต่ที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือมีผ้าก๊อซพันที่ขาครับและมายเนี่ยเดินกระเพลก เพื่อนเนี่ยทนไม่ได้เลยเห็นมายอยู่ในสภาพนี้นะครับถามสามีของมายวันนั้นเลยว่า ทำทำไม นะปรากฏว่าเขาก็ด่าทอกลับมาสารพัดเหมือนกันกล่าวหาบอกว่ามายเนี่ยไม่ใช่คนดีนะ แล้วก็ชอบขโมยเงินทำตัวไม่ดี เพื่อนก็เลยขอร้องฝั่งสามีมายดีๆว่าอย่าทำได้ไหมสัญญาได้ไหมว่าจะไม่ทำร้ายอีกซึ่งวันนั้นเนี่ยเขาก็ตกลง นะครับและห้ามเพื่อนของมายเนี่ยหลังจากคุยกันแล้วนะบอกว่าอย่าไปบอกใครนะถ้าบอกเนี่ยนะมีการข่มขู่นะให้ระวังตัวถ้าเอาเรื่องที่เขาทำร้ายมายเนี่ยไปบอกใคร ซึ่งสามีของของเพื่อนมายเนี่ยก็ได้บอกว่าอย่าไปยุ่งเลย นะเพราะสามีมายคนนี้เนี่ยเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดนะเดี๋ยวจะอันตรายเอา จากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เจอมายอีกเลยครับเพื่อนบอก จนกระทั่งเธอทราบข่าวว่าสามีของมายนะครับถูกตำรวจจับกุมในคดียาเสพติดช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปดที่ก็คือช่วงนี้ล่าสุดเนี้ย คนไทยหลายคนที่รู้จักกับมายเนี่ยก็อ้าวแล้วมายล่ะ สามีถูกจับคดียาแล้วมายไปอยู่ไหน เพราะไม่มีใครเจอและติดต่อได้นานกว่าสามเดือนจึงมีการโพสต์ตามหาใน Facebook กัน กังวลว่ามายจะเป็นอันตรายครับและก็มีการไปแจ้งความกับตำรวจโอมานซึ่งก็ได้มีการสอบปากคำสามีนะแต่สามีเนี่ยบอกว่าไม่รู้เรื่อง ทุกคนเนี่ยเป็นห่วงมายมากจนถึงขณะนี้นะครับก็แน่นอนว่ายังไม่ได้รับคำยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเจอมายแล้วจริงหรือไม่แต่เพื่อน ที่อยู่ในโอมานเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ไปแจ้งความไว้เนี่ย ตำรวจโอมานเขาก็มีการรายงานกลับมาให้ทราบว่าเจอเข้ากับ ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งถูกฆาตกรรมอยู่บนเขาในพื้นที่ของโอมานแล้วก็ตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าถูกเผาในการฆาตกรรมอำพรางด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอผล ดี เอ็น เอ ยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วนของครอบครัวของน้องมายเองนะไปที่ครอบครัวก็คือคนเป็นพ่อเนี่ยนะครับก็บอกว่า เดินทางมาจากลำปางเลยนะครับเพื่อนของน้องมายเนี่ย นะ บอกก็ช่วยกันตามหากันนะว่าจะเป็นตายและดียังไง ก็อยากให้กลับบ้านต่อให้กลับมาเป็นเถ้ากระดูกก็ยังดี เขามีลูกสาวคนเดียวนะครับและน้องมายเป็นเสาหลักของครอบครัว แม่น้องมายเนี่ยพิการตาบอดลูกชายน้องมายเป็นเด็กพิเศษอายุสิบขวบ น้องมายเดินทางไปโอมานตั้งแต่ปีหกสามไปทำงานที่ร้านอาหาร ส่วนมากจะส่งส่งเงินให้กับพ่อแม่เนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท นะทุกสองเดือนเนี่ยอาจจะครั้งละหมื่นพ่อก็ทำงานรับจ้างวันละสามร้อยได้เบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการ ใช้กินไปวันๆ ตลอดระยะเวลาห้าปีครับพ่อกับแม่บอกว่าน้องมายเนี่ยแทบจะไม่ได้กลับมาบ้าน มีวิดีโอคอลคุยกันบางครั้ง คุยกันครั้งสุดท้ายคือเดือนพฤษภาคมหกเจ็ดจากนั้นเนี่ยโทรไปลูกก็ไม่รับสาย อ่านไลน์แต่ไม่ติดต่อกลับ โทรหาลูกทุกวันครับยี่สิบสี่กรกฎาคมปีหกเจ็ด คือลูกอ่านข้อความเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นจนถึงทุกวันนี้ พ่อกับแม่โทรไปลูกก็ไม่รับสายแล้วก็ไม่อ่านไลน์นี่ โหคือเขาก็คาดหวังนะครับบอกว่าอยากจะได้ลูกสาวเนี่ยกลับคืนมานะแล้วก็ในใจลึกก็ยังหวังว่าลูกเนี่ยยังปลอดภัยแต่ถ้าโชคร้ายที่สุดเนี่ยได้เท่ากระดูก นะครับกลับมาก็ยังดี ทีนี้อีกข้อมูลหนึ่งครับก็คือมาดามโอมานนะครับก็คือเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ของโอมานแหละหลังจากที่คืนในโซเชียลเพื่อนของน้องมายเนี่ยแท็กบอกว่าให้เขาเนี่ยช่วยตามหาหน่อยได้ไหมช่วยตามหาน้องมายหน่อยได้ไหมว่าอยู่ในพื้นที่หรือไม่อะไรยังไง เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่ามาดามโอมานนี่อัปเดตเรื่องราวของน้องมาย หรืออีกชื่อหนึ่งคือน้องรีม นะครับเขาก็ได้มีการเล่าบอกว่า ขอพูดตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ได้ยังไง น้องโบที่บาเรนเนี่ยแท็กพี่ทุกเฟซให้เข้ามาอ่านเรื่องของน้องมายแล้วให้พี่ช่วยตามหา พี่มีน้องๆที่รู้จักสนิทหลายคนที่อยู่ที่มัสคัตกับซาลาล่าซึ่งคือเมืองที่น้องมายไปอยู่ ทักไปตามหาหน้าพาสปอร์ตของน้อง น้องส่งหน้าส่งพาสของน้องมาให้พี่ส่งหน้าพาสน้องให้สามีพี่และเล่าเรื่องทั้งหมดให้สามีฟังสามีมีการส่งหน้าพาสปอร์ตของน้องมายด์ให้ทางตำรวจพิเศษที่มาเบล่า ช่วยติดต่อกับเจ้าของคดีของน้องที่ซาลาล่าหน่อยเพื่อช่วยตามหา ก็ได้คุยกับเพื่อนน้องหลายคนแล้วก็ได้คุยกับน้องนาที่เป็นคนสุดท้ายที่เจอในวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีหกเจ็ด สภาพร่างกายของน้องโดนทุบตีอย่างหนักและพี่ได้อ่านข้อความที่น้องนาคุยกับน้องมายเลยเข้าไปเช็คเฟซเผื่อจะเจอหลักฐานอะไรบางอย่าง มีการอ่านทุกโพสต์เช็คทุกคอมเมนต์จนเจอครับ คอมเมนต์ คือมีการเข้าไปคอมเมนต์บอกว่ารู้จักน้องมายด้วยเหรอแล้วก็คุยกันใน WhatsApp จนรู้เรื่องของน้องมายทุกอย่าง นะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับมีการเล่าบอกว่าคือ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับตัวของมาดามโอมานเนี่ยก็ได้คุยกับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของน้องมาย หารูปแฟนน้องมายนะแล้วหลักฐานทุกอย่างที่ได้ส่งให้เจ้าของคดีจนตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยโทรศัพท์มาหาสามี เพื่อสอบถามว่ารู้เรื่องมาได้ยังไงและ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับมีการส่งข้อความมาหา คือน้องอ้อก็คือเพื่อนของอีกคนนึงเนี่ยนะครับมีการส่งข้อความมาหา บอกว่าเนี่ย มีเออว่าน้องมายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว การตายของน้องมายเนี่ยคือถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตแล้วนำร่างไปที่ภูเขาเอาโซฟาไปวางเอาร่างน้องเผา โหดร้ายมากจริงๆ หลักฐานตัวนี้ ส่งมาให้พี่เป็นคลิปเสียงพี่ส่งให้สามีและสามีส่งให้ทางตำรวจทันทีตำรวจได้ไปตรวจสอบแล้วก็พบศพที่ถูกเผาบนเขา เราได้รู้เรื่องเมื่อเช้าแต่ยังไม่แน่ใจว่าใช่น้องหรือเปล่าเพราะศพที่ถูกเผาไหม้เนี่ยตำรวจบอกว่าให้ตรวจเช็คอีกทีถ้าใช่น้องมายเดี๋ยวจะแจ้ง และล่าสุดเองนะครับทางตำรวจโอมานก็ส่งข้อความมาแจ้งสามีของมาดามโอมานว่าใช่น้องจริงๆตอนนี้น้องได้เสียชีวิตแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องรีม นี่นะครับก็เป็นสิ่งที่ น่าเศร้า ขณะที่ผมได้มีการโทรศัพท์ไปสอบถามพี่เอสก็คือผอ.มูลนิธิปวีณานะครับก็บอกว่าได้รับคำตอบจากฝั่งเพื่อนของน้องมายแบบนั้นเหมือนกันว่าตำรวจโอมานได้แจ้ง นะครับว่าโอกาสเนี่ยก็สูงที่จะเป็นน้องมายแต่ทางตำรวจก็อยากให้รอผล ดี เอ็น เอ อย่างเป็นทางการยืนยันอีกครั้ง อันนี้คือสิ่งที่น้องเจอนะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับสถิติตัวเลขเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับ คุณผู้ชมสำหรับหญิงไทยนะ จากสถิติของมูลนิธิปวีณาปีหกเจ็ดนะปัญหาล่อลวงค้าประเวณีการค้ามนุษย์มีสูงถึงสองร้อยห้าสิบเจ็ดรายครับแยกเป็นเบาะแสการค้าประเวณีในประเทศเนี่ยห้าสิบสามรายและขอความช่วยเหลือค้าประเวณีค้ามนุษย์ต่างประเทศเนี่ยสองร้อยสี่รายกรณีถูกหลอกไปค้ามนุษย์ที่ต่างประเทศเนี่ยทางปวีณาช่วยเหลือกลับมาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบสองรายซึ่งการช่วยเหลือเนี่ยอาจจะช่วยไม่ได้ทุกคนนะครับใครจะไปที่ต่างประเทศหรือตั้งใจจะไปหาสามีหรือหาอะไรเนี่ยต้องตรวจเช็คข้อมูลให้ดีนะครับมิเช่นนั้นเนี่ยอันตราย นะครับแต่ทางผอ.มูลนิธิปวีณาก็บอกกับผมว่าจริงๆที่เสียชีวิตเนี่ยก็มีประมาณ สี่ถึงหก รายนะครับที่ไปเสียชีวิต นะครับก็ต้องถ้าสมมุติเกิดเหตุร้ายจริงๆเนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ